ตั้งแต่ผัวไปเย็นงานกรุงเทพนั่นะเดาติดต่อกับม,มาอีแค่เธอโบอปินไอวานเสียงานกรุงเทพใไอปินถาออ่ายอายย่บ้าลท้าเด้อเจ้าอายไผ่โบที่มีแฟนบอรอคือไผ่ายคนบอโอที่มีแฟน,น,นจนจนคืออา๊า พิมพ์ปล<ร>ายฟ<ป>ูโรยังพาเจ้าอย่างต่อบ่ได้แฟนผู้อื่นเขามีท้องใสอ้ายก็สิเห็นให้ได้อีหาให้ใสคือ